เรียนบอยปกรณ์ก็ควงคุณแม่ทิพย์สุด love มาดินเนอร์ร่วมกับแฟนคลับ พร้อมทั้งโชว์ฝีมือการทำพิซซ่าครั้งแรกให้คุณแม่ทานอีกด้วยแม่แววๆมาว่าวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ที่ผ่านมา บอยให้ของขวัญคุณแม่เป็นเงิน7 หลักหนักจริงหรือเปล่าคะ
คือที่บ้านเวลาให้เงินเนี่ยมันจะเป็นความหมายของคำว่าแบบเป็นเงินเฮงๆที่แบบให้แล้วก็ให้เงิน
ถุงอะไรอย่างนี้
ให้เงินใช่ให้เงินนี้แบบกลายเป็นเงินก้อนโตอะไรอย่างเงี้ยใช่คล้ายๆงั้นก็เลย
แต่อันนี้ 7 หลักจริงไหมคะ
แถวแถวนั้นครับแถวแถวนั้นประมาณนั้นฮะ
ยังเก็บไว้อยู่แล้วก็ให้เงินเฮงเขาคืนกลับไปบ้าง
ใช่ที่บ้านเป็นอย่างเงี้ยพอให้แม่เฮงแล้วแม่ก็ให้ลูกเฮงอะไร